สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนสองมีแนวทางเลขรัฐบาลไทยค่ะ โค้งสุดท้ายของพ่อเซียนโคราชมาฝากค่ะคุณพ่อคุณแม่ซึ่งได้กระฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามเนาะและก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆของทางช่องบุญนำโชค เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 สิงหาคม 2566 แล้วนะคะ มื้ออื่นก็จะฮอดแล้วนะคะ เลขรัฐบาลไทยฮอดมือฮอดเว้นที่พวกเฮาหลายๆคนนะคะรอคอยกันแล้วคุณพ่อคุณแม่ โอ้ยไก่ฮอดมือเขามาเรื่อยเขามาเรื่อยนะคะ ใจที่เต้นปกตินะคะก็เริ่มเต้นแห้งขึ้นแห้งขึ้นคุณพ่อคุณแม่ อยากฮู้แล้วนะคะ ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะอ่ะคลิปนี้นะคะคือจังที่บอกนะคะเซียนซองมีแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยเนาะของพ่อเซียนโคราชนะคะเซียนเลขลาวอีกหนึ่งท่านนะคะ ของทางช่องบุญนำโชคนะคะก่อนหน้านี้นะคะต้นงวดนะคะ พ่อเซียนโคราชนะคะเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางต่องวดมาแล้วนะคะ เป็นสูตรคำนวณนะคะก็ได้ปล่อยมารอบนึงแล้วเนาะแต่ว่าหลายท่านหลายคนก็อาจจะยังบ่เห็นนะคะ หรือว่าหาคลิปบ่เจอจังซี่นะคะมื้อนี้ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะเซียนซองก็จะถือโอกาสเนาะทวนนะคะ ชุดต่องวดที่เซียนโคราชปล่อยออกมาก่อนนะคะ เบิ่งชุดต่องวดกันก่อนเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ นี่นะคะ นี่คือชุดต่องวดที่เซียนโคราชปล่อยออกมานะคะ ให้ชุดบนชุดล่างมากคุณพ่อคุณแม่ ชุดบนก็มีตัววิ่งตัวลูดนะคะ มีหลักร้อยเนาะมีเลข3ตัวนะคะ เลขจับคู่ ส่วนชุดล่างก็มี เลขวิ่งมาให้นะคะ และก็เลขจับคู่มาให้คือกันนะคะ ไปดูในส่วนชุดบนก่อนนะคะ งวดนี้นะคะเซียนโคราชบอกว่า แยกให้พร้อมว่าตัวใดสิเป็นตัววิ่ง ตัวใดสิเป็นตัวลูดว่าสั่น ให้เน้นวิ่งไปที่7แต่ถ้าไพ่มักลูดให้ไป3เด้อว่าสั่น เพราะว่านะคะคำนวณออกมาแล้วนะคะตัวเด่นตัววิ่งตัวลูดนี่ได้2ตัวคือได้7กับ3ในส่วนชุดบน แต่7นี่ดันมาตรงกับหลักร้อยที่เซียนโคราชคำนวณออกมาได้คือกันว่าสั่น หลักร้อยเซียนโคราชได้มากคือ7กับ9คุณพ่อคุณแม่ ไปตรงกับตัววิ่งตัวลูดนะคะเซียนโคราชก็เลยว่า7นี่อย่าลูดเถาะ หามันมาหลักร้อยว่าสั่นวิ่งเอาซะถ้าผู้ใดมัก7นี่ว่าสั่นเด้นะคะ มาดูในส่วนเลข3ตัวนะคะ ในชุดต่องวดนะคะ ก็มี749 739 736 937ค่ะ ส่วนตัวจับคู่นะคะ ในส่วนชุดบนนะคะ ก็มี39 49 37 47 36 09นั่นเองค่ะ ชุดบนในตอนนั้นนะคะเซียนโคราชปล่อยออกมาเนาะในเลขชุดตองวดนี้เซียนโคราชมักไปที่39กับ37ว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่ มาดูในส่วนเลขล่างค่ะ เลขล่างให้ตัววิ่งมา2ตัวนะคะชุดต่องวดนะคะให้มาก็คือให้5กับ7มาค่ะ แต่เด่นแห้งคือหาวสัน จับคู่มาให้ก็มี15 75 65 97แล้วก็17ค่ะ ชุดนี้นะคะเลขล่างนี่ พอเซียนโคราชมักแห้งไปที่1หาเนาะ คู่เดียวเลยว่าสั่นห้างเดียวว่าสั่นในตอนนั้นนะคะ นี่ก็คือชุดตองหวดเด้อคุณพ่อคุณแม่เซียนซองทวนให้เบิงอีกรอบนึงซื่อๆนะคะคือจังที่บอกนะคะหลายท่านหลายคนก็อาจจะพลาดคลิปตองหวดของเซียนโคราชไปนะคะเซียนซองบ่อยากให้ FC เสียโอกาสเนาะ บัดนี้ เฮามาเบิงแนวทางโค้งสุดท้ายของเซียนโคราชกันดีกว่า ว่าเซียนโคราชสิให้โค้งสุดท้ายมานี่ สิเป็นชุดเก่าบ่ สิเน้นโตใดหรือสิเปลี่ยนยกชุดเลยหรือเปล่านะคะ เซียนซองกะ น่านโซ่แถว่าซะ <laughs> บอกให้แต่ FC หายที่เซียนซองก็ได้ โชว์แล้วค่ะโชว์แล้วนี่เนาะ นี่คือชุดโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยของเซียนโคราชประจำงวดวันที่16สิงหาคม2566นะคะคือมืออื่นนี่นะคะ ให้ชุดบนชุดล่างมากขึ้นกันคุณพ่อคุณแม่ ชุดบนนะคะเด่นวิ่งลูดไปที่7กับ3ใครชอบวิ่งให้ไปที่7ลูดไปที่3เหมือนเดิมค่ะ เน้นคือเก่านะคะโตวิ่งโตลูดชุดบนนี่ คือเก่ากับชุดแรกนะคะคือเก่ากับชุดต่องวดที่เซียนโคราชปล่อยมาเนาะ ส่วนหลักร้อยนะคะในชุดโค้งสุดท้ายนี่เซียนโคราชได้มา3โตค่ะ ก็มี7มี8มี9นะคะก็คือเพิ่ม8มาตัวหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ ชุดต่องวดเนาะมี7กับ9เนาะ แต่ก็ยังเน้น7คือเก่านะคะ ยังเน้นหลักร้อยไปที่7เหมือนเดิมนะคะเซียนโคราชว่า จังได้7กะคิดว่าสิมาหลักร้อยละ ก็เลยให้เลข3โตชุดโค้งสุดท้ายมาทั้งเบิด4หางด้วยกัน นะคะก็มี739 737 738แล้วก็729นั่นเองค่ะ เลข3ตัวนี้นะคะ เซียนโคราชเน้นไปที่739กับ729คุณพ่อคุณแม่ ส่วนตัวจับคู่นะคะชุดบนนะคะเซียนโคราชคัดให้เหลือแค่4หางเท่านั้นนะคะในชุดโค้งสุดท้ายเนาะ ก็มี37 38 39และก็29ค่ะ แต่เซียนโคราชก็ยังเน้นไปที่39 39ก็คือตัวที่เซียนโคราชเน้นในชุดต้นงวดนะคะชุดต่องวด เน้นตั้งแต่ต่องวดนะคะโค้งสุดท้ายก็เน้น39คือเก่านะคะในส่วนชุดบนนะคะคุณพ่อคุณแม่ วันนี้นะคะชุดล่างนะคะ ชุดต่องวดวังหันเนาะที่เซียนซองนะคะ โชว์ให้เบิงนะคะ เซียนโคราช ให้โตวิ่งโตลูดชุดล่างมา2ตัวก็คือ5กับ7แต่โค้งสุดท้ายนะคะเซียนโคราชฟันไปที่5เลยคุณพ่อคุณแม่ บอกว่าล่างเนี่ย เด่นวิ่งลูดคือ5เม็ดเดียวว่าสั่น คัดเลขจับคู่มาให้แค่3หางในส่วนชุดล่างนะคะ เอาเน้นๆเลยเซียนโคราชว่า เน้นไปที่51 56 แล้วก็50ค่ะ3หางเท่านั้น แต่ยังมักแห้งคือเก่ามักแห้งไปที่51คือเก่า5115คือเก่าในส่วนชุดล่าง โอ้ย รักเดียวใจเดียวอีหลีดิเซียนโคราชนี่ <laughs> อ่ะแคปหน้าจอนะคะ นี่อันนี้ก็คือชุดโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะถ้ามักใน ชุดโค้งสุดท้ายก็ดีนะคะ หรือว่ามักในชุดต่องวดที่เซียนโคราชปล่อยออกมาก็ดีก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เลือกเบิ่งนะคะ เลือกเอานะคะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านคือเก่าค่ะ เซียนโคราชเพิ่นกะให้มาเป็นแนวทางนะคะ เอามาให้ FC เอาไปประกอบการตัดสินใจซื่อๆนะคะ โตเลขกับวิไผฮูได้คือเก่านะคะ ว่ามันสิออกหยังแท้ทางฮูคือสิบ่เฮ็ดหยังคุณพ่อคุณแม่ ก็สิตั้งหน้าตั้งตาซื้อแต่เลขโลดนะคะ <laughs> อ่ะแล้วก็ ท้ายคลิปนะคะกะก่อนสิขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เนาะกะฝากแจ้งข่าวนะคะ FC กะล่อค่อยนะคะทาคักทาแน่นะคะสำหรับเลขเสี่ยบีพันล้านนะคะ ย่านบ่ได้ย่านเพิ่นบ่ปล่อยนะคะงวดนี้นะคะ ปล่อยคือเก่าเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเสี่ยบียังไม่ได้ปล่อยมาให้นะคะ น่าจะ เซียนซองเนาะเซียนซองคิดว่าน่าจะเป็นมื้อแลงนะคะ จังใดกะฝากติดตามไว้นะคะ แต่ที่แน่ ๆ คือได้แน่นอนนะคะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นี้สำหรับเลขเสี่ยบีพันล้านนะคะอ่ะท้ายคลิปแล้วนะคะเซียนสองก็ต้องขอขอบคุณนะคะ FC แฟนช่องทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของใครกับฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้นำนะคะ คลิปนี้เซียนซองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ